สวัสดีจ้า วันนี้ช่างซ่อมผ้าจะมาเดินอขอบยางเอวนะคะ ใส่ยางเอว ตัวนี้เป็น เป็นกระโปรงที่ลูกค้า เขาเลาะมาแล้ว หรืออะไรไม่รู้แหละ แต่เขาให้เรามา ใส่ยางเอวนะคะ ใส่ยางเอว อันนี้ก็ขาดแล้วก็ซ่อมให้ลูกค้าไปนะคะ ใส่ยางเอวของเรานะคะ ก็จะใส่ยาง เขาสั่งมาให้ใส่ยี่สิบแปดนิ้วนะคะ ให้ใส่ยี่สิบแปดนิ้ว แต่ตัวกระโปรงเนี่ยมันจะใหญ่กว่าอ่ะ มันจะใหญ่กว่า เนี่ย สองข้างเนี่ย สองข้างเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ สามนิ้ว ข้างนี้สามนิ้วนะ แต่ลูกค้าต้องการเอวยี่สิบแปดเขาระบุมานะคะ เราก็ตัดยี่สิบแปดนิ้วใส่ยางสองชั้นนะคะ อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นที่ที่มันมีปัก เราก็เอามาห่อได้เลย อันนี้เราแจ้งลูกค้าแล้วว่า เราต้อง พับอมขอบลงไปนะคะ ลูกค้าโอเค เราก็ ทำทำให้นะคะ ตรงนี้มีรอยขาดนะคะ เราก็ย้ำให้ลูกค้านิดนึง เย็บไปบน นี่เลย เพราะว่าถ้าเราเห็นแล้วเราไม่เย็บ เดี๋ยวเขาไม่เห็นรอยขาด เขาก็มาสั่งให้เราเย็บอีก เราก็จะ ทำยากในภายหลังเนาะ ลูกค้าเขาจะไม่รู้หรอกว่างานเนี่ย เวลามาเนี่ยมันมันเยินมันยับมาขนาดไหนอะไรเงี้ย มันเน่ามาขนาดไหนนะคะ แต่พอมาถึงเราปุ๊บเนี่ย ช่างซ่อมผ้าเนี่ยจะต้องทำให้เขาที่แบบสวยกลับบ้านอะ บางตัวมาเยินมากนะคะ พอมาถึงร้านซ่อมผ้าตอนเราซ่อมเสร็จแล้ว มาถึงเนี่ย เล็งอยู่นั่นแหละ เรายังนึกเอ้ามาเล็งทำอะไรวะ ตอนมามาให้เราซ่อมมันก็เราก็เป็นแค่ช่างซ่อมเนาะมันจะทำดีอะไรไปไปกว่าตัวเดิมอะไรเงี้ย นะคะ อันนี้เราก็จะเอายางวางนะคะ แล้วก็พับ วางด้านผิดของตัวกระโปรงหรือกางเกงหรือเสื้อหรืออะไรก็ได้นะคะ เนี่ยเราจะทำเป็นห่อเป็นกางเกงชุดนอนหรือชุด อ่าเกงเอวยืดอะไรต่างๆนะคะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็พับนี้ลงมานะคะ เราจะเริ่มจากตะเข็บ กลางหลังนะ ส่วนมากถ้าเป็นกางเกงอะไรเงี้ย เราจะเริ่มจากตะเข็บกลางหลังนะคะ ได้จะได้ต่ออยู่กลางหลัง อันนี้ก็เป็นเดินได้ปกตินะคะ ใช้ตีนผีข้างเดียวนะคะ ตีนผีที่เราใช้ใส่ซิป เอ่อซิปซ่อนอะ ข้างเดียว เราก็เย็บไปปกตินะคะ เย็บจับยางให้ชนสันทบตรงนี้นะคะ ดันยางมาให้สุด แล้วก็ใช้ตีนผีตกล่อง ไม่ได้เหยียบไปบนยางนะคะ เหยียบไปบนผ้า แต่เบียดยาง เบียดยางพอดีนะ ถ้าเราเย็บไปบนยางอะ เราจะดึงแบบดึงไม่ได้ เวลาเราต้องขยับยางอะนะ เพราะยางเนี่ยมันเล็กกว่าตัวใช่ไหมคะ เวลาเราเย็บไปเราต้องดึงเนี่ย เราต้องดึงยางออกมานะคะ เพื่อให้เรามีพื้นที่ในการเย็บ ช่วงนี้งานเยอะนะคะ ไม่ค่อยมีงานเยอะเหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ งานบางตัวก็ยากซะจนแบบอัดคลิปไม่ได้อะจับ จับดึง จับดึง จับผ้านะคะ ดึงมาอย่างนี้นะคะ ให้สัน ให้ยางเนี่ยชนที่สันทบ สันทบตรงนี้นะคะ ให้ชนให้แน่นเลยนะ เราก็เย็บไปนะคะพอเรายางหมดแล้ว ยางตรงเนี้ยหมดแล้วนะ แต่ผ้ายังเหลือนะคะ เย็บไม่ได้ เราก็ดึงยกปักเข็มลงนะคะ ปักเข็มลง ก็ดึงยางมา ก่อนที่เราจะดึงยางเราควรจะปักเข็มลงก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ปักเข็มลงเนี่ย เรายกตีนผีเพื่อที่จะดึงยางอ่ะ จะทำให้เข็มย้าย ย้ายที่ได้พอย้ายที่เวลาเราจะปักเข็มลงอีกทีนึงอ่ะ มันจะไม่ตรงที่เดิมนะคะ จะกลายเป็น อ่า เส้นไม่ตรงนะคะ เส้นขอบเอวจะกลายเป็นไม่ตรง เราก็เลยต้องปักเข็มไว้ก่อนการหดยางนะคะ การคำนวณยางก็คือวัดจากตัวกระโปรงข้างละนะคะ ข้างละสามนิ้ว ให้ยางอยู่ตรงกลาง หรือไม่ก็แล้วแต่ว่าเราต้องการเท่าไหร่นะคะ แต่ยางแบบนี้เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ ไอ้ส่วนขอ ไอ้ส่วนผ้าเนี่ย ที่เราเผื่อไว้อะ ถ้าเราเผื่อผ้าน้อย เราใส่ยางใหญ่ ความย่นก็จะไม่มีนะ แต่ถ้าเราเผื่อผ้าเยอะแล้วเราตัดยางเล็กกว่าขอบเยอะเนี่ย เราก็จะมีส่วนที่ย่นเยอะ บางตัวก็ไม่ต้องการความย่นนะคะ บางงานเขาไม่ต้องการความย่น เขาต้องการให้แค่ใส่ยางแล้วก็ตึงๆอย่างเงี้ย ถ้าบางท่านที่ไม่รู้วิธีเย็บหรือว่าเราไม่รู้อ่ะเราเวลาเราเข้าไปเดินตามห้างอ่ะเราแอบไปเปิดกางเกงเขาตามแบรนด์ดูก็ได้นะคะ ว่ากางเกงตัวนี้เขาเย็บยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ความรู้เพิ่มนะถ้าเราพอดูงานออกนะคะ เมื่อก่อน ช่างก็ทำไม่ค่อยได้นะคะก็จะแอบทำวิธีนี้แหละ เข้าไปเดินดูตามช็อป แบรนด์ใหญ่ๆว่าวิธีเย็บเขาเย็บยังไงเงี้ย ตามแบรนด์ใหญ่ๆเขาจะ เย็บมีวิธีเย็บนะเขาจะไม่เย็บเหมือน งานโหลนะเขาจะมีงานวิธีเย็บที่ทำให้มันสวยอะ เนี้ยบไม่ต้องกิ้งอะ แต่ถ้าเราทำหน้าร้านนั้นเราต้องกิ้งมันทำให้เลอะนะคะเขาจะไม่งานขายเขาจะไม่กิ้ง พอเสร็จแล้วนะคะเราก็จะดึงดึงแต่งนะคะแต่งความย่น ถ้าเราเบียด ถ้าถ้าเราเย็บตกร่องตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ย เราเบียดตรงตรงเนี้ยชนเป๊ะๆอะนะยางเนี่ย เวลาเราใส่เนี่ย การที่ยางจะ บิดพับหรือบิดเนี่ยน้อยมากนะคะถ้าเราแต่ถ้าตรงเนี้ยมันชนไม่สุด สันทบเนี่ยชนไม่สุดนะคะแล้วเราก็เย็บตรงเนี้ยห่างห่างยางอ่ะมันจะทำให้ยางมีโอกาสที่มีมีพื้นที่ที่ดิ้นไปดิ้นมานะคะ โอ้มือเหี่ยวมากเลย จะทำให้มีพื้นที่ดิ้นไปดิ้นมามันจะทำให้เวลาลูกค้าดึงขึ้นมาเนี่ยยางเนี่ยมันจะพับแล้วก็บิดได้นะคะเนี่ยเราก็ดึงนะคะดึงแต่ง ถ้าในกรณีแบบนี้ถ้าเราไม่ได้เย็บบนเส้นนี้นะคะบนเส้นนี้เพื่อล็อกยางนะคะเราจะต้องล็อก กัน กันยางพลิก ตรงเส้นนะคะตรงเส้นข้าง หรือว่าเส้นเกล็ดหรือว่าเส้นอะไรที่ที่เรามีอ่ะ กางเกงหรือกระโปรงบางตัวมันก็จะมีเกล็ดใช่ไหมคะมีตะเข็บข้างกลางหน้ากลางหลังอะไรเงี้ย เราก็จะเลาะเราก็จะเย็บ กดล็อกนะคะ แต่เราก่อนจะล็อกเนี่ยเราต้องดึงยางให้ความย่นของยางเสมอกันทั้งตัวก่อนนะคะให้มันสวยงามก่อน ตอนนี้เราก็เย็บล็อกตรงนี้ไปเลยจ้ะ เย็บล็อกก็เย็บธรรมดานี่แหละ นะ การใส่ยางมันมีหลายวิธีนะคะอันนี้เขาเรียกว่า ขอบในตัวขอบในตัวแล้วพับลงมาเลยแต่ถ้าอีกกรณีหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ห่อยางต่างหากก่อนแล้วค่อยเอามาเย็บต่อกับตัวกางเกงนะคะ อันนั้นเขาเรียกว่าขอบต่อ มันมีหลายวิธีนะคะ พอแค่นี้มันก็จะไม่พับไม่บิดแล้วค่ะเนี่ย แต่งานตัวนี้มันเป็นงานขายนะคะ ร้านขายในเซ็นทรัลเขาเอามาให้ใส่ ต้องการเอวที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแล้วก็ตัดยางสิบสี่นิ้ว มันก็มีแค่นี้นะคะ วิธีใส่ยาง ใส่ยางเอว เขาบอกหดแล้วได้ยี่สิบแปด กล้องมันจะแบบไอ้นี่เนาะ กลับหัว มีแค่นี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะ